ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะว่ามาแล้วมาแล้วจะมาพบกับแพรวาในช่อง Pajanina โอ้ขออนุญาตลงผมดีกัน โอ้ยไม่ได้อยู่บ้านพี่น้อง มีน้องถามมาว่าไหนว่าช่วงนี้หยุดพักงาน ปกติถ้าหยุดพักเนาะ แพรน่ะไปเห็นเขาคลิปที่แล้วที่เห็นแพรไปทำงานจะเล่าก่อน เนาะขอเอาอนุญาตเอาถั่วงอกไปล้างกันเด้อ ล้างแค่ที่จะกินเนาะเพราะว่าถ้าล้างหมดเลยเดี๋ยวมันเสีย มีน้องเบนเขามาถามว่าพี่แพรไหนว่าช่วงนี้หยุดงานทำไมถึงไปทำงานไปทำอยู่ในร้านอาหารไปช่วยเพื่อนเฉยๆเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเขาไม่ทันก็เลยไปช่วยเขา 2-3 วันไม่ได้ไปเยอะจ้ะ กินจะมากินแพรจะกินนะนี่ขนมจีนจ้ะพี่น้อง ขอเช้าไปด้วยนี่ มีแต่ติดก็ถั่วงอกไปเนี่ย โอ้ เป็นไงกันบ้างพี่น้องพี่น้องเอ๋ย น้ำยาหมู3ชั้น เด็กน้อยไปโรงเรียนหมดแล้วนี่เปิดเทอมแล้วเนี่ยอันนี้หนาสดๆเลยนี่ไม่ได้ทาครีมด้วยเพราะว่าแพรวาอันนี้ มาร์กหนาจ้ะมาร์คโฟลิโอนั่นแหละ เป็นเครื่องนวดหนาเนาะ ที่แพรเคยรีวิวให้ดูเลยจ้ะ หมอยากำลังเดือดอุ่น ป๋าไปไหนก็ไม่รู้ เฮ้ย รอกินข้าวมากินขนมจีนก็แพรวาทุกคน อีกนิดนึงให้มันเดือดแบบทั่วทั่วหม้อกัน หมดผ่านไปแล้วเนาะเทศกาลตอนนี้ เสร็จสิ้นจ้ะ เหลืออยู่ เหลืออะไรอีกล่ะไม่เหลือแล้ว มกราผ่านไปก็หมดเลยเนาะเดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็จะได้เริ่มเก็บต้นคริสต์มาสแล้วจ้ะ ใครอยากลองทำก็ไปทำดูเดือนยาหมู3ชั้นอร่อยเมื่อกี้ เดี๋ยวขออนุญาตตักก่อนนะคะรอแป๊บนึง แป๊บเดี๋ยว แพรเป็นคนกินแสบใส่ยามากๆเลย นี่ เช็ดกัน นี่ดู แป๊บหนึ่งถ่ายรูปก่อน มาจ้ามากินกับแพรวา มีแต่ถั่วงอก เติมปลานิดนึงอันนี้สูตรแพรเลยนะนี่ มาดูใกล้ๆอีกรอบหนึ่ง เพลินเห็นไหม น่าเกร็นน่าเกร็น มา ดามไม่ต้องเอาไปไกลหรอกไม่เขาไม่ได้จ้างโฆษณา ก็ใส่ลูกชิ้นหมูนะ แบบดี แบบเลิศ มา ชิม เพราะนี่อยู่บ้านจ้ะ แพรบอกให้ป๋าปลุกแพร10 โมง เพราะว่าจะออกไปซื้อพวกเครื่องสำอาง ป๋าไม่ปลุก แพรตื่นบ่ายโมง ก็เลยจะขั้นไปไหนเนี่ย ว่าเดี๋ยวเด็กน้อยก็มา ง่าย หมูสามชั้นหาง่ายนะ ตับ มะเขือพวง มีก็เลยเอามาใส่ ข้าวเช้าเลยนี่ทุกคน เย็นนี้ว่าจะทำพะแนงให้ป้า พะแนงเนื้อ หรือพะแนงไก่ก็ยังไม่รู้ คิดว่า เดี๋ยววันหลังจะมาไลฟ์สดเล่าให้ฟังหน่อย ชีวิตแพรวาปี 64 นี่ จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงเยอะจ้ะ จะมาเล่าให้พี่ๆน้องๆฟัง เป็นที่แรกแหละ นี่ อร่อย ได้ดังใจ แซ่บ สะใจ อิ่ม หลายโพด กินหมด โอ้ย แซ่บ เหลือนิดนึงแล้วเอาไปกินต่อ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ส่ำนี่แหละแปกินน่ะ กินน้ำกินท่าพี่น้อง เจอกันคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ย มานั่งกินข้าวอยู่ เดี๋ยว คลิปสาระจริงจัง เดี๋ยวค่อยมาคลิปหลัง ไปแล้วจ้ะ สวัสดีค่ะ